ไหนได้กล่องอะไร โอ้ โอ้โห ตีตั้งนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what เฮ้ยผล เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Shockwave นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปตีเจ้าทะเลกันนะครับผมซึ่งอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะเดี๋ยวไปกันก่อนนะเมื่อกี้เพิ่ง add party กับคนในเซิร์ฟนะครับผมแล้วบอกให้เขาตามมาเพราะว่าจากที่ดูแล้ว <laughs> ยังไม่มีใครไปถึงเลยโอเคครับผมตัดไปตอนถึงเกาะเลยแล้วกันครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะแล้วนะฮะโอ้โหยังไม่มีใครมาถึงจริงด้วยไหนวะเดี๋ยวถ้าเราไปยืนบนเกาะมันน่าจะเกิดเลยนะฮะไอเจ้าทะเลอะ เดี๋ยวขอฮี นี่ไงมาละอู้อู้อู้ใจเย็นครับพี่โอ้โอ้โอ้ จะตายจะตายใจเย็น อู้ เชี่ยไม่ไหวไม่ไหวจริง อะไร โอเคครับเอาใหม่เดี๋ยวไปใหม่ก่อนโอ้เสียดายกว่าจะถึงโอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงกันแล้วนะฮะสำหรับเจ้าทะเลก็เปิดเลยด้วยท่าแรก อันนี้โอ้ยท่านี้ไม่ถึงคำรามก็ไม่ถึงงั้นขอท่าบีหน่อยแล้วกันชาร์จยิงเลย แทบไม่เข้าโอเคครับสำหรับวิธีการตีเจ้าทะเลผมแนะนำว่าอย่าไปบนเกาะนะฮะผมไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะหรือไม่เกี่ยวนี่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเจ้าทะเลส่วนมากมันน่าจะเล็งคนที่อยู่บนเกาะนะฮะใครที่อยู่บนเกาะมันก็จะยิงใส่เลยไงหรือถ้าเรามาคนเดียวมันก็ยิงใส่อยู่ดีนะฮะถึงจะไม่ได้อยู่บนเกาะก็เถอะอันนี้ผมเดานะฮะเท่าที่ผมตีมา 2-3 รอบอะยังไม่ได้คาตานะเลยอะก็อยากได้นะมันโคตรเท่เลย ดาบของโซโลไง ท่าบีหน่อยละกันชาร์จที่หัวก็ตอนนี้คนที่อยู่แถวนี้มีอยู่2คนเองนะฟินิกก็กำลังจะมาทำไมมันคนน้อยจังอ่ะมันไม่มีใครอยากตีทะเลเหรอฮัลโหลนั่นไงมีคนบินมาอยู่1คนนะยิงใส่เลย คำรามโอ้ มังกรเปิดฟรีเปิดท่าบีฟรีเลยโอ้โหเจ้าทะเลหนีก่อนโอร่าบู มันโคตรถึกเลยนะเจ้าทะเลเนี่ย มันต้องแบบมาเยอะมากๆอ่ะแต่ตอนนี้ดูดิ มากี่คนนะ1 2 3 4รวมผมก็4คนเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไปเกิดนู่นแล้วเขาน่าจะเลือดน้อยนะคนที่อยู่บนเกาะน่ะเห็นไหมมันเล็งแต่คนบนเกาะมันยังไม่เล็งผมเลยโอเคครับมีคนมาสมทบแล้วนะ1คนตรงนู้นกระโดดขึ้นเกาะไปแล้วหมุนตัวใส่ก่อน ชาร์จยิงบูมแนะนำว่าอย่าไปอยู่ใกล้มากนะครับเพราะว่า damage ของเจ้าทะเลแม่งแรงมากแรงชิบหายเลยตอนนี้มันน่าจะเล็งคนบนเกาะอยู่เนาะงั้นผมขอ ฮีนเลือดก่อน โอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยวเอามันเล็งผมเหรอโอ้แย่แล้วไงแย่แล้ว อยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ยไปไกลๆเลยนะขอฮิวก่อนโอเคพอมีเลือดอยู่เดี๋ยวสักครู่อีกสักครู่อีกสักครู่แล้วมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวขอฮีนอีกรอบโอเคครับผมเฮ้ยมันเล็ง วู้กูไม่ฮีนละ ไอ้สองมาดิ เฮ้ยเอาเกิดที่เดิมด้วยถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยโอ้ชาร์จฟรีอีกแล้วเอาไปไหนล่ะโอ้อยู่ฝั่งนู้นไม่น่ารีบกด skill เลยมีคนใช้ผลไฟเอ้ยเริ่มมาเยอะแล้วเอาเรื่องอยู่เดี๋ยวผม add party ก่อน add มาทุกคนเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9ยิงไป โอ้ยเดี๋ยวตกน้ำตกน้ำอูเกือบตายเกือบตายโอ้ยเดี๋ยวฮีนก่อนฮีนอย่ายิงมานะอย่ายิงมานะขอแค่นี้ครึ่งหลอดละอย่าอยู่แถวเกาะ เดี๋ยวมันเล็ง โอเคเลือดเต็มแล้ว พลังเต็มที่ นี่ไง ยิงใส่เลยโอเค แรง โอ้ แน่ๆเห็นไหมผมโดนมันคำรามใส่รอบเดียวแม่งก็แบบ เกือบครึ่งหลอดแล้วอ่ะแม่งโหดจริง skill ไม่พร้อมใจเย็น เฮ้ยผมตีแถวหางมันก็ได้นี่หว่า นี่ไงตีแถวหาง คำรามแถวหางก็ได้นะครับผมมันโดน damage อยู่ ว้าอะไร มังกร เฮ้ยมึงจะเปลี่ยนที่ทำไมเล่า อยู่กับที่โอเคบูม เฮ้ย 70,000 70,000 60,000คำรามสู้ โอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้เจ้าทะเลก็ได้ตายไปแล้วนะครับผม ไหนได้กล่องอะไร โอ้ โอ้โห ตีตั้งนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what เฮ้ยผลทารา อาโล อาโล <laughs> ได้ผลฟีนิกซ์เชี่ยเฮ้ยครั้งแรกอะไรวะเนี่ยไปละไม่ให้หรอก <laughs> เฮ้ยผมกินดีไหมวะเนี่ยเอาจริงๆก็อยากเปลี่ยนอยู่นะแต่ผมถามหน่อยกินดีป่ะ ลองคอมเมนต์กันดูครับผม โอ้โห ไม่ได้ผลอะไรวะ Legendary บ้าไม่คิดว่าจะออกนะเนี่ยโอ้โห ดูแล้วผลมังกรนี่คือผมซื้อมา75 บาทนะครับผมซื้อจากในกลุ่มและคือได้ผล Legendary <laughs> ผมกินดีไหมวะโอเคครับเดี๋ยวมาถึงเกาะแล้วลองคิดอีกทีดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงเกาะแล้วนะฮะมาถึงจุดสุ่มผลเนาะเรามากินกันเลยดีกว่านะฮะ มีคนสนใจมากน้อยเพียงใดเอ็งคิดจริงๆเหรอว่าข้าจะทิ้งอะฮะถามจริงใครมันจะโง่ทิ้งวะนายขอเอ้ย ขอกินโชว์แล้วกัน นี่ไงกินไปแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเฮ้ยแม่งได้ผลฟีนิกซ์